เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการรู้ทันประเทศไทยวันนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมกันเต็มทีแล้วนะครับ หลายๆ มหาลัยก็คงกำลังเตรียมการจัดกิจกรรมต่างๆ นานามากมายสำหรับนิสิตนักศึกษาที่จะเข้าใหม่นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันว่าชีวิตในมหาลัยเนี่ยมันเรียนอย่างเดียวพอไหมกิจกรรมสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์นวรัตน์ ก๋งเม่งนะครับ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับชีวิตในวัยเรียนในมหาวิทยาลัยเข้ามาเรียนอย่างเดียวพอไหมครับกิจกรรมสำคัญยังไง
ค่ะ โอ้ยจะต้องบอกว่าเรียนอย่างเดียวนี่ผิดเลย จริงๆแล้วการเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย มันเหมือนเราต้องมาค้นหาตัวเองอะ
อืม
ไม่ใช่แค่มาเรียน แล้วก็กลับบ้านแล้วก็แค่นี้ไม่พอ
ครับ
เพราะจริงๆ4 ปีค้นตัวเองนี่ยากนะ
อืม
แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นครูเป็นผู้ให้เนาะก็เหมือนเป็นแม่เป็นพ่อคนที่สองของเขาอะเราก็ต้องบอกว่าลูกเราเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เขาค้นตัวเองให้ได้4 ปีน้อยสำหรับอยู่กับเรา เราต้องทำให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ย แน่นอนเรียนเนี่ยต้องมาเป็นระดับหนึ่ง แต่เดียวกันกิจกรรมต้องมาเป็นตัวที่พัฒนาตัวเขาให้ได้ทั้งสังคมอารมณ์และก็สติปัญญา
ครับ รู้จักตัวเองดีขึ้น
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็มีประสบการณ์กับโลกกว้างขึ้นด้วย
ใช่ค่ะใช่
อืม
คือก็แบบเหมือนพอเราจบแล้วเข้ามาเรียนหนังสือ ก็ ไม่มีอะไรต่อเนี่ย มันก็จะไม่มีอะไรกับตัวเองเลย
ฮะ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่ากิจกรรมเนี่ยมันเป็น activity ที่จะทำให้เขา ค้นหาตัวเองได้เจออะได้เร็วอะ
อืม ครับ
แล้วก็พอเข้ามาอย่างของคณะเนี่ย
ครับ
คือเราเตรียมตัวที่จะตั้งรับเลยว่าเด็กเข้ามาเนี่ยคุณภาพต้องมาอันดับหนึ่ง คือสำหรับของตัวเองเป็นนโยบายเพราะเป็นรองกิจการใช่ไหมคะ
ครับ
คือเป็นความโชคดีของตัวเองด้วยว่าเป็นครูสอนในห้องเรียน แล้วเดียวกันก็เป็นครูที่ดูแลเด็กที่ทำกิจกรรมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมี3คุณนะคะ เด็กเราที่เข้ามาเราต้องให้ 3คุณ
ครับ
คุณแรกคือคุณภาพ
คุณภาพสามคุณนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณภาพอย่างแรก
คือ quality เขาต้องมี
ครับ
อันที่สองคืออะไรรู้ไหมคะ goodness
ฮะ
คุณธรรม
คุณธรรม
อ๋อ
ค่ะ มันต้องไปด้วยกันให้ได้นะ
ครับ
แล้วคุณสุดท้ายอะไรรู้ไหมคะ จบจากเราแล้วเนี่ย ต้องเป็นคนที่ต้องมีคุณค่า คือสังคมต้องการ
อ๋อ ครับ คุณภาพ
ใช่ค่ะ
คู่คุณธรรมคู่กับคุณค่าสามอย่างเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ไหมคะ
ฮะ แล้วสามอย่างนี้ มันจะไม่ได้ถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้วคุณมุ่งหน้าอยู่แต่ในห้องสมุดเรียนอย่างเดียวไม่ทำกิจกรรมไม่สนใจ
ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ
เสริมประสบการณ์ชีวิตด้านอื่น
อืมใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าเอาง่ายๆเนาะ ศาสตร์และศิลป์เนี่ยการดำรงชีพต้องไปด้วยกัน
อืม
ศาสตร์คุณมีจบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง 4.00 แต่ท้ายที่สุดไปทำงานที่ไหนก็ทุกคนแบบไม่เอาคุณละ3
ครับ
เดือน4 เดือนไปอยู่ที่ไหนก็ไปเถอะอย่ามาอยู่ที่นี่เลยเพราะคุณไม่มีศิลปะไง
อืม ฮะ อืม
ใช่ไหมคะเรียนในห้องเรียนเรียนในห้องสมุดใช่ไหมคะแต่ศิลปะไม่มีเลยพูดกับคนไม่
ฮะ
อืม
เป็นอ่ะ
ฮะ
ครับ
พูดกับคนไม่ได้อ่ะ
เข้ากับคนไม่ได้
เข้ากับคนไม่ได้อ่ะ
เออ
ศูนย์เปล่าอ่ะที่เรียนมาใ
ครับ
ฮะ
ช่ไหมคะเก่งเกินไป พูดกับใครก็ไม่ได้เพราะฉันเนี่ยเก่งที่สุดแล้ว
ฮะ
อืม
กลายไปมีทัศนคติอย่างนั้นไป
จะอันนี้ไม่ได้เลย ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไอ้กิจกรรมนั่นแหละที่จะเป็นตัวพัฒนาเขา
เออ ครับ
ให้เขาได้เรียนรู้กันอยู่กับคน
โอ้โฮอันนี้คุณแม่
ครับ
ถูกไหมคะ
ผู้ปกครองถ้าเข้าใจนี่จะมีส่วนได้เยอะเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เวลาเห็นลูกทำกิจกรรมอะไรที่มหาลัยอะไรพวกนี้จะได้เข้าใจว่ามันมีประโยชน์นะ
ครับ มี
ค่ะค่ะ
ส่วนช่วยในการพัฒนา
เออ
ใช่
ทักษะทางด้าน
ใช่
วัยนี้เนี่ย
ต่างๆ
ใช่
ครับแต่ก็อาจจะมีปัญหาตามมาเพราะว่าเด็ก
อืม
หลายๆคนหรือบางคนก็อาจจะรู้จักการจัดสรรเวลายังไม่เหมาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เรามีเทคนิคยังไงไหมครับที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถจัดความเหมาะสมหรือรักษาสมดุล
ค่ะ
ระหว่างการเรียนกับการทำกิจกรรมไม่ให้การทำกิจกรรมเนี่ยไปกระทบกับการเรียน
อ๋อเราเตรียมวางแผนเลยค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
อย่างของเรามีระบบอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะ
ครับ
นักศึกษาเข้ามาจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาดูแลทุกคนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะดูวางแผนเรื่องของการเรียนนะคะส่วนอาจารย์ที่ดูแลเรื่องของทีมกิจการนักศึกษาก็จะต้องมานั่งคุยพูดกันเอายกตัวอย่างง่ายๆดีกว่าอย่างสมมติว่าอย่างตอนนี้ไม่ต้อง
ครับ
ครับ
สมมุติอะมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเรามีทุนประสิทธิ์ทุนดรทิศทุนเยอะแยะให้กับเด็กที่เข้ามาเรียนดีเรียนเก่ง
ครับ อืม ขอให้มีความตั้งใจ
ใช่ค่ะเรามีทุนตรงนี้ให้แต่ว่าเมื่อเรามองแล้วว่าเด็กเรียนดีจริงๆออกไปแล้วเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยเหมือนที่บอกว่าไม่มีคุณค่า
ครับ
สังคมไม่ต้องการไงท
หรือี่ว่าบางทีมีความเก่งแต่ว่า
ไม่ต้องการเพราะว่า ค่ะ
ไม่ได้ทำงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมแต่ว่าคำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนมากเกินไปก็มี
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับ
เนี่ยมันเป็นปัญหาพอเป็นปัญหาปั๊บเนี่ยก็กลับกันมามองว่าถ้าอย่างนั้นเด็กเราต้องเรียนดีเหมือนที่จะบอกว่าต้องมีคุณภาพอะค่ะ
เออทำไง ครับ
ครับ
เราเดียวกันต้องมีคุณธรรมด้วยนะต้องสอดแทรกเขาต้องให้ได้เสร็จแล้วเนี่ยคุณค่าจะทำยังไงจะวางแผนยังไงให้ประสบผลสำเร็จใช่ไหมคือเขาต้องเรียนให้ได้ตามที่เราต้องการด้วยเสร็จแล้วเนี่ยกิจกรรมทำไงก็วางแผนนะคะคือเราจะวางแผนเลยว่าเมื่อคุณถึงเวลาเรียนก็คือเรียนแต่เมื่อเวลาว่างจากการเรียนกิจกรรมที่เรามีเนี่ยเราจะไม่ให้มันแบบเขาเรียกอะไรตรงกับเวลาที่เรียน
คุณที่สอง ครับ อา ครับ อ๋อทำเป็นเมนูให้เลย
ใช่ค่ะใช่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 
ทำเป็นตาราง <chuckles> ให้เลือกได้ว่าทำอะไร
ครับ
ใช่ค่ะอย่างเอาง่ายๆนะอย่างฤดูกาลที่จะมาถึงก็คือประชุมเชียร์
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะอันนี้ขาดไม่ได้ทุกสถาบันต้องมี
ครับ
กำลังจะเข้ามหาลัยเปิด
อา
ใช่ค่ะเพราะว่าเรา
เทอมใหม่
กำลังจะเปิดเทอมครับ
ต้องสร้าง unity ไงใช่ไหมคะ
ครับแล้วมันเป็นกิจกรรมที่ง่ายที่สุด
ใช่ unity
ร้องเพลงทำอะไรกันคุยกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
เล่นเกม
ดูเหมือนแบบว่าเด็กๆเนาะมาเต้นอะไรไก่ย่างอะไรมันแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นความสุขความสนุกนะ
ครับ อืมเป็นประสบการณ์
ครับๆ
แล้วก็ใช่ค่ะแต่เราก็ทำแบบว่าไม่ใช่ให้มันแบบว่า
ชีวิต ครับ
เขาเรียกอะไรนะเป็นลามกอนาจารเนาะ
คือต้องมีขอบเขต
เออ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 
ใช่ใช่มีขอบเขต
อาจารย์มีเทคนิคอะไรครับที่จะดูแลขอบเขตตรงนี้ให้มันอยู่ในความเหมาะสม
มีปัญหาทุกปีเรื่องรับน้อง
อ่า
อาใช่
เนี่ย
ใช่ใช่อย่างของคณะเนี่ยพี่ขออนุญาตยกตัวอย่าง
ครับ
ครับ
ศิลปศาสตร์แล้วกันเพราะมันอยู่ใกล้ตัวเราอยู่กับเราอย่างของคณะเนี่ยเราทำบูรณาการวิชาการกับกิจกรรมนักศึกษา
ครับ บูรณาการวิชาการกับกิจกรรมนักศึกษาเอาสองอย่างเข้าด้วยกัน
เพื่อการใช่ค่ะบูรณาการกับกิจกรรมนักศึกษา ค่ะเพื่อการพัฒนานักศึกษา
ครับ
นะคะเราก็จับรุ่นพี่ที่เป็น staff เนี่ยเป็นกรรมการคณะเนี่ยมานั่งพูดคุยกันก่อนโดยเราพูดตั้งแต่อย่างในห้องเรียน ที่จัดไปแล้วนะคะ28 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยคือช่วงเช้าเนี่ยเราจะเป็นเหมือนกันพูดถึง การวางแผนการเรียนอะไรต่อไม่เดียวของเขาการสัมมนาการแนะนำนะคะก็เราพูดถึงเรื่องของ PDCA ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
นะคะคือการ คุณภาพทางการศึกษา
อ๋อ
มันต้องมี planning doing
ฮะฮะฮะ
อาครับ
check ใช่ไหม acting action ใช่ไหมคะสี่ตัวนี้ให้ได้เสร็จแล้วเป็นความโชคดีว่าเราได้ศิษย์เก่าเนี่ย
ฮะ
ที่เขาเรียนกับเราเนี่ยในขณะที่เขาเรียนก็ทำกิจกรรมไปด้วยเป็นตัวแทนพูดกับแทนเราเลยนะ
อ่าฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเมื่อเขาออกไปแล้วเนี่ยสิ่ง
ครับ
ฮะ
ที่เขาได้งานเนี่ยมาจากกิจกรรมเหล่านี้ทั้งนั้น
อ๋อเขาก็จะใกล้ชิด
ใช่ค่ะแล้ว
โอ้แล้วเยอะมากนะอาจารย์ที่จบออกไปแล้วงานที่ทำหรือว่าอะไรมันสัมพันธ์กับกิจกรรม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะมากนะ
ค่ะแล้วพี่ก็เอาเด็กเนี่ยศิษย์เก่าเหล่านี้ค่ะมานั่ง
ครับ
อ๋อ
พูดให้ตัวแทนแต่ละรุ่นตั้งแต่รุ่น 46 47 48 49มานั่งคุยกับน้องช่วงเช้า
ครับ
ฮะ
ก็คือท่านคณบดีพูดแนะนำวิธีการเตรียมตัวการวางแผนนะคุณเข้ามาทำงานตรงนี้คุณอย่าให้เสียการเรียนนะแต่เดียวกันคุณต้องได้ด้วยนะในการพัฒนาตัวเองนะและพร้อมจะ
อืมครับ
อืม
เสียสละให้กับน้องนะที่จะเข้ามาเพราะเวลาเราที่เรามีการเรียนบางทีเราจะน้อยลงเพราะเราต้องมีประชุมต้องเตรียมการต้องเตรียมตัวต้องดูแลน้องให้ดีต้องทรีทเมนต์เขาอะไรต่อ
ครับ
ครับ
อะไรใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พูดถึง PDCA ที่พูดถึงนี่แหละค่ะต้องวางแผนยังไงต้องจัดการยังไงแล้วก็เราจะพูดถึงกิจกรรมยังไงบ้างที่คุณจะได้แล้วน้องจะได้แล้วก็เอาพี่ที่เป็นศิษย์เก่านี่แหละมาเล่า
ครับ
โอ้
สู่กันฟัง
คือทั้งหมดนี้เนี่ย ทางมหาวิทยาลัยรังสิตทางอาจารย์หรือว่าทางผู้บริหารเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้ทำกิจกรรมตามบุญตามกรรมแต่มันเกิดจากการดูภาพรวมมีแผนการมียุทธศาสตร์
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ด้วย
ทำกันอย่างเป็นระบบอะพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เออคือเอาจริงอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้ว
อาจารย์พอยกตัวอย่างได้ไหมครับมีกิจกรรมอะไรบ้างที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อย่างของในที่คณะ
อ่า อย่างของคณะพี่ที่เตรียมตัวกันตอนเนี้ย
ครับ ครับนอกจากการประชุมเชียร์
ค่ะก็คือพวกพี่รุ่นพี่ก็มาเตรียมตัวเตรียมการวางแผนเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะมีเปิดเทอมมาเนี่ยเราจะมีเหมือนสัมมนาอบรมบุคลิกภาพนักศึกษาใหม่
ครับ โอ้มีประโยชน์มาก
ฮะ
เพราะเรามองว่าทุกคนมาแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันไงการเลี้ยงดูไม่เหมือนกันพอมาอยู่ที่เราจะทำยังไงดีให้เขามารวมหลอมมา
ครับ
ฮะ
เป็นเราให้ได้อะมาเป็นศิลปศาสตร์มาเป็นรังสิตให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ฮะ
นะเราก็มีทีม
แล้วมีประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตด้วยนะเรื่องบุคลิกอะเรื่องใหญ่เลยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วเราก็
โอ้นี่คือกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่เน้นการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา
ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะคือมาหลอมน้องปีหนึ่ง
ฮะ ไอ้พวกบัตรนี่ต้องเสียตังค์เพิ่มไหมยังไง
ไม่ค่ะก็คือทางมหาวิทยาลัยก็จะให้แต่ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่ไม่เยอะมากมายอะนะคะนะที่ต้องจัดตรงนี้ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็มีรุ่นพี่นี่แหละที่เตรียมตัว
บางกิจกรรม อืม
staff ลงไปช่วยจัด walk rally คืออาจารย์ก็จะดูแลเรื่องของภายใน
อ่า
การให้ความรู้การวางแผนเรื่องของการเรียนฟังพูดอ่านเขียนบังเอิญเราเป็น
ฮะฮะ ฮะ
ศิลปศาสตร์ไงเรามีภาษาไทยเรามีภาษาอังกฤษเรามีภาษาจีนเราก็จะ
ครับ โอ้ครบทุกภาษา
รวมตัวกันอาจารย์ค่ะใช่
กิจกรรมเสริม
ครับ
ค่ะแล้วเราอาจารย์ที่อาจารย์ของแต่ละภาควิชาเนี่ยค่ะมาให้ข้อคิดนักศึกษาว่าคุณจะต้องวางแผนยังไงคุณจะต้องเรียนยังไงค่ะแล้วเสร็จแล้วก็มีอาจจะมีกิจกรรมให้เขามีความรักกันเพิ่มขึ้นรู้จักกันมากขึ้นอีกเยอะแยะมากมายอะค่ะ
ฮะ ฮะฮะ เออ
ที่เราจะทำตรงนี้ค่ะ
นี่ยังไม่นับกิจกรรมที่ออกไปข้างนอก
ครับ
ค่ะ
บำเพ็ญประโยชน์อะไรบ้างเราก็เคยคุยในรายการ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีเป็นหน่วยสัญจรไปลงชุมชนอะไรพวกนั้นอ่ะ
อ่า
ค่ะค่ะ
สุขภาพชุมชนต่าง
ใช่
เออเยอะแยะเลย
ค่ะ แต่ดีมากคือมองว่าอย่างตัวเองนี่
ๆครับ
คืออยู่เป็นรองกิจการมาหลายปีเนาะเห็นความก้าวหน้าของนักศึกษา
ฮะฮะ
ครับ
แล้วอย่างของเรานี่เราไม่ใช่ดูเฉพาะนักศึกษาที่ยังเรียนอยู่นะจ๊ะอย่างของพี่อย่างของคณะพี่กำลังจะจัดพัฒนาศักยภาพศิษย์เก่า
ครับ
โอ้โห
อ่า
ศิษย์เก่าด้วย
ศิษย์เก่าด้วยค่ะวันที่10 ใช่ค่ะวันอาทิตย์ที่ 10มิถุนายนเนี้ยนี่พูดแล้วมาประชาสัมพันธ์ด้วย
จบไปแล้วก็ยังไปพัฒนาให้เขาอีก ครับ
ฮะ
เผื่อศิษย์
10
ครับ
เก่าอยาก
มิถุนา
10มิถุวันอาทิตย์ที่10มิถุนา
โอ้
ฮะ
วันที่9เราประถมนิเทศใช่ไหม
ครับ
ศิษย์เก่า
ครับ
นักศึกษาใหม่แต่วันที่10 เราทำให้ศิษย์เก่าแล้ว
ครับ
ศิษย์เก่ากลับมาด้วยกลับมาได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเรา
ไม่ใช่ศิษย์เก่าผมไม่ใช่ศิษย์เก่ามาได้ไหม
ได้ได้ได้ ตอนนี้อยู่ในแบบ hot issue
ฮะฮะ
ครับ
ภาษากับเวทีประชาคมอาเซียน
โอ้ยสำคัญมากเรื่อง
อ๋
อ่า
ภาษาเนี่ย
อก็เรียกว่าตั้ง10ประเทศนะ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
จะสื่อสารกันก็สำคัญ
อ๋อนี่เหมือนกับบริการหลังการขายแล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ใช่
ศิษย์จบไปแล้วไงแล้ว
อ่า
ค่ะ
สถานการณ์บ้านเมือง
เปลี่ยนแปลงไป
ต้องใช้ภาษาเยอะถ้าสนใจอยาก่จะกลับมารื้อฟื้น
ใช ใช่
ครับ
มาได้ บริการหลังการขาย
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
โอ้โห ครับ
ไม่รู้คือมองว่าไม่ใช่เฉพาะศิลปศาสตร์นะคะอย่างมหาวิทยาลัยรังสิตพี่มองว่าทุกคณะแหละ
ครับ
ครับ
ทำคล้ายๆเหมือนกันเพียงแต่ว่าคณะไหนพร้อมมากกว่าบุคลากรเยอะกว่าเตรียมตัวได้เร็วกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ฮะ
คิดว่า เนี่ย
ฮะนี่คือสิ่งที่ทำที่มหาวิทยาลัยแล้วก็
กิจกรรม
มีการวางแผนมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ
ค่ะ ค่ะ
ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ชีวิต
ค่ะ
พร้อมๆกับเรียนรู้วิชาการ
ครับ
ใช่ค่ะใช่
ล่าสุดนะฮะก็คือแนวทางตรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆเพราะว่าอย่างล่าสุดก็คือมีนิตยสาร Bloomberg Business Week Thailand
ค่ะ
โอ้ชื่อดังระดับโลกเลย
ใช่แล้วเขาจัดมอบ
ครับ
รางวัลด้วย
ครับ
ค่ะ
ในประเทศไทยนะฮะมีรางวัลให้แก่ CEO มีให้
ค่ะ
11 สาขา
CEO ก็คือ Chief Executive Officer หรือว่าผู้บริหารสูงสุดขององค์กร
ผู้บริหาร ใช่ครับอาจารย์
ครับ
ให้กับบุคคลในวงการธุรกิจที่เขาเห็นว่าประสบความสำเร็จ อันนี้ไม่ใช่เขาให้ลอยๆนะฮะเขามีการให้คนอ่านในเสนอชื่อคนอ่านก็เป็นนักธุรกิจทั้งนั้นนะ
ครับ โอ้เพราะว่าบูมเบิร์กนี่มันระดับโลกคงให้ลอยๆไม่ได้ครับ
ครับ อันนี้ของไทยแลนด์ที่ฉบับแปลภาษาไทย
ครับ ครับ
เขาก็เสนอชื่อกันเข้ามาให้ 11 สาขาปีนี้
ครับ
ล่าสุดผู้บริหารม.รังสิตได้ด้วย
อืม
อ๋อ
ก็คือท่านดร.อาทิตย์อุไรรัตน์
ค่ะ
ท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยรังสิต
ค่ะ ค่ะ
ได้ในสาขา
ครับ
ผู้บริหารบริษัทเอกชนเหตุผลที่เขาให้น่าสนใจมาก
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าผลประกอบการก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
การเติบโตต่อเนื่องก็ส่วนหนึ่งมีอันนึงที่กรรมการรางวัลเขาอ่านในงานนะฮะเขาบอกว่า
ครับ
มีกำไรแล้วเนี่ยไม่จัดสรรกำไรทั้งหมดเนี่ยส่วนเกินเนี่ย
ครับ
เอาเข้ากระเป๋าผู้ถือหุ้นลูกเดียวไม่ใช่อย่างนั้นที่รังสิต
ค่ะ อืม
กำไรส่วนเกินเนี่ยเอาไปลงทุนเอาไปทำกิจกรรมทำโน่นทำนี่เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาแล้วก็วางรากฐานระยะยาวด้วย
ค่ะอืม
โอ้โห ครับ
เดี๋ยวเรามีคลิปมาให้ดูนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็นการไปรับรางวัลที่ท่านดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ไปรับรางวัลจากนิตยสาร
ครับ
Bloomberg Business Week Thailand
โอ้โหครับ
ลองไปดูครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ว่าลองไปฟังว่าท่านอธิการพูดอะไรน่าสนใจมากฮะ
ครับ
ค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัล Private Company CEO of the Year ได้แก่ ดรอาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ Ladies and gentlemen, the Private Company CEO of the Year, Dr. Atit Urairat, who is the president of Rangsit University, which last year made 2.2 billion baht in profit, but still they're investing their income for the best of their students. ในโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญ ดรอาทิตย์ได้กล่าวอะไรเล็กน้อยครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เป็นความภาคภูมิใจ เป็นความขอบพระคุณ จาก CEO ที่แก่ที่สุดในคืนวันนี้ มหาวิทยาลัยรังสิต ไม่คิดว่าบลูมเบิร์กและคณะกรรมการตลอดจนสังคม จะมองเห็นกิจการเล็กๆ ซึ่ง เป็นกิจการที่ไม่ได้หวังกำไร เราไม่ได้เติบโตด้วยจำนวนเงิน แต่ว่าเราคิดว่าบ้านเมืองของเรา จะเจริญเติบโตจะมั่นคงยั่งยืนได้ การปิดทองหลังพระ ด้วยการสร้างคน ให้ดีที่สุดเข้มแข็งที่สุดนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นและขาดไม่ได้ ฉะนั้น มหาวิทยาลัยรังสิตจึง อาสาเข้ามาทำงานเล็กๆ แต่ว่าเป็นงานที่เป็นกระดูกสันหลังอย่างหนึ่ง ของชาติ ก็ขอขอบพระคุณบลูมเบิร์กแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้กำลังใจและสนับสนุน ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ดรอาทิตย์ครับ
เนี่ยครับงาน
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
สร้างคนเนี่ยเป็นงานสำคัญของชาติเมื่อสัก
อืม
ใช่
ครู่
ใช่ค่ะ
สร้างสามคอไอ้สามคุณอะไรนะ
สามคุณ
ค่ะ
ฮะสามคุณอะไรนะฮะ
คุณภาพ
คุณภาพ
คุณธรรม
คุณธรรม
และคุณค่า
โอ้โห
ต้องเป็นคนที่มีคุณค่าด้วย
ใช่ค่ะ
คือการสร้างคน
และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่แค่เรียนในห้องเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
กิจกรรมเสริมชีวิตสำคัญมาก
ค่ะค่ะใช่
ครับแล้วก็แนวทางของมหาวิทยาลัยรังสิตก็ชัดเจนมากนะครับต้องการสร้างคนที่มีคุณภาพมีคุณค่าแล้วก็มีคุณธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
เอาละฮะ
ครับเอาละครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์นวรัตน์ก๋งเม่งมากนะครับรองคณบดีฝ่ายกิจกรรมนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับเวลาของรายการรู้ทันประเทศไทยก็หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับคุณสันติสุขผมดนุวัฒน์ทีมงานทุกท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ